ขอหน้าแดงได้ไหมแถวหนึ่งหน้าแดง โอ้ยดอกนี้บึ้มบั้มซัมเบ้ เสือด้วยนะครับก็ อยากให้เล่นเกมไหนค่ายอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ใครมีสูตรก็คอมเมนต์ได้เช่นเดียวกันโอ้โหดอกนี้ เห็นไหม คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นไม่ได้มีเจตนาโฆษณาเชิญชวนแต่อย่างใดผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีไม่ควรรับชมเป็นอันขาด เอาละผมสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้พี่เขือก็พามาอยู่ที่เกมสาวถ้ำนะเพื่อนๆวันนี้พี่เขือก็จัดงบมาที่ห้าร้อยบาทนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามสั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับพี่เขือด้วยนะครับผมมาเริ่มกันที่ bet สิบเลยครับทุกคน bet งบห้าร้อย bet สิบก็ไม่ได้ไม่ได้แรงมากนะ ไม่ได้แรงปะ ก็ประมาณหนึ่งนะครับ เขียว เอ โอ้โห แข็งจังวะ เล่นมาได้แป๊บหนึ่งรู้สึกว่ามันว่าวเยอะเกินไปอ่ะเออ แล้วก็ไหลเอต่อครับหน้าแดงมา ขอหน้าแดงได้ไหมแถวหนึ่งหน้าแดง โอ้ยดอกนี้บึ้มบั้มซัมเบ้ หน้าแดงโอ้โหห้าร้อยสามเจ็ดเย็ดแค่ โอ้ยหนึ่งพันสิบสี่บาทครับโกยเข้าไปก่อนครับขยับ bet สามสิบแม่งเลยครับ เล่นด้วยความโมโหร้าย ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะกด subscribe ติดตามสั่นกระดิ่งอย่าลืมกดนะทุกคนเป็นกำลังใจให้กับพี่เขือด้วยนะครับก็ อยากให้เล่นเกมไหนค่ายอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ใครมีสูตรก็คอมเมนต์ได้เช่นเดียวกันโอ้โหดอกนี้ เห็นไหม สามพัน เห็นไหม พี่สาวถ้ามาดีจัดครับ ซื้อฟรีเกมเท่าไหร่วะลองดูครับพันห้า ไม่เข้าให้เราซื้อแม่งเลย ทุกอย่างตัดสินใจ ด้วยการใช้เงิน ใช่ปะ ตัดเท่ากับแตก โอ้ โอ้โหเจแม่งมาโคตรสวย แล้วแม่งไม่แตก เสียใจอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ซื้อเองพันห้าครับทุกคน ได้เจ็ดสิบห้าบาท น่าเกลียด ซื้อแม่งสองพันซื้ออีก ซื้ออีกครับ เมื่อกี้ซื้อไปพันห้าอันนี้ซื้อสองพันกลายเป็นสามพันห้าแล้วนะเพื่อนๆ ลองไม่ตัดดูดิจะแตกไหม โอ้โหหน้าแดง ลองไม่ตัดนะดูดิว่าแม่งจะแตกไหมนะครับทุกคน โอ้โหลายแม่งอย่างยากเลยเย็ดเช่ โอ้โหฟรีเกมแม่งโคตรน่าเกลียดเลยว่ะจ่ายน้อยมากอ่ะ สองพัน ได้ยังไม่ถึงพันเลยครับ ตัดทีนึง เฮ้ยเกือบคืน โอ้โหเกือบคืน ขาดไปอีกร้อยกว่าบาท เกือบคืนครับทุกคน อุ้ยกำไร ได้ของเมื่อกี้คืนแล้ว ได้ของเมื่อกี้คืนแล้ว สองพันกับพันห้าได้กำไรห้าสิบหกบาทโคตรทุเรศเลย อ่ะเดี๋ยวกดอีกทีนึง กดอีกทีนึงแล้วเดี๋ยวผมจะซื้อเบ็ดห้าสิบ สองพันห้า สี่ตัวพอห้าตัวมักมักไม่ค่อยจ่ายนะครับ ห้าตัวมักไม่ค่อยจ่ายนะ ชมพู สองพันห้าได้มาร้อยสิบบาทแล้วครับน่าดีใจยิ่งนะ อือหือ เอา โอ้โหถ้าเปลี่ยนเป็นเขียวก็จบ เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นเขียวคือแม่ง คือรวยเลยอ่ะแต่นี้เปลี่ยนได้แบบ เชี่ยมาก เล่นนอกแล้วกันสองพันห้า โอ้ข้างนอกยังมาดีกว่าดูดิ ดูดิดูดิดูดิดูเล่นนอกนะเล่นนอกนะครับ ก็ดูดิข้างในแม่งไม่ไหลแบบนี้หรอกโอ้โห ดูดิว่ายลงขนาดนี้ยัดแค่ เป็ดห้าสิบ อ่ะเดี๋ยวขอเบ็ดร้อยสักสิบรอบแตกก็แตกไม่แตกก็เลิก โอ้โหถ้าหน้าแดงมานะมึง โอ้โหหน้าแดงแม่งไม่มา เป็ดร้อยด้วย เป็ดร้อยด้วยครับ โอเค โอเคมา นั่นเลยครับไหลปุยหลุยไป โอ้โหไม่มีตัวไหล หน้าทองมาเพื่ออะไรวะ เจเขียว นั่นแหละครับเจมา ฟ้ามาไม่มีตัว พี่เกมแม่งไม่ลุ้นเลยวะเบ็ดเยอะๆเนี่ย น่าแปลกเนาะ ว้าว ดอกนี้อยู่ดีมีลุ้น อืมนึกว่าจะไหลต่อแม่งมาเหมือนจะไปให้ต่อเฮ้ย free game free game free game เข้าด้วยทุกคน เข้าด้วยครับแต่จ่ายไหม ตัดเท่ากับแตกครับ จ่ายไหม จ่ายบอ วิหน้าแดงแต่คูณน้อยอ่ะ โอ้หน้าแดงมาแต่คูณน้อยไปหน่อยนะครับทุกคน โอ้โห เก้าร้อย เบ็ดห้าสิบได้เก้าร้อยถือว่าน้อยนะครับเก้าร้อยเก้าสิบ เอาดอกนี้ ไหลไปเคเคเคเออ ไหลก่อนไหลก่อนไหลก่อน สองพันห้าสิบบาทเกือบหมื่นเว้ย ดอกสุดท้ายท้ายพายุ เข้า free game bet ห้าสิบได้มา สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าเราอ่ะ สามพันห้าร้อย เป๊ะเลยนี่หว่า ถ้าเราซื้อ สองพันห้าร้อย ได้กำไรพันหนึ่งก็ยังดีกว่า ไม่จ่ายนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะงบห้าร้อยเล่นสาวถ้ำ ได้กำไรมาประมาณ แปดพัน กว่าบาท แปดพันหกร้อย นะครับโดยประมาณนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับจะเป็นเกมอะไรเกมไหนสูตรอะไรก็รอคลิปต่อไปใครอยากให้ลองสูตรไหนก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบคลิปนะครับบ๊ายบายครับทุกคน